ความในใจแซมถึงกบสุวนันท์หลังไม่เคยเปิดเผย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกตลอดกาลสำหรับแฟนๆเลยจริงๆสำหรับนักแสดงมากความสามารถ กบสุวนันท์ ปุณกัน ใครหลายๆคนคงได้ยินกบ บนหน้าจอทีวีมาตั้งแต่เล็กๆ ประกบคู่พระเอกตั้งมากมาย เล่นเรื่องไหน บทบาทใดก็ปังไปทุกเรื่อง สมกับเป็นซุปตาร์อีกคนของเมืองไทย ล่าสุดกบได้มาเป็นกรรมการในรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะ 4 ซึ่งครั้งนี้ก็ได้เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ แซมยุรนันท์มาร้องเพลงบนเวที โดยกบได้เผยความรู้สึกหลังจากได้ฟังบทเพลงจากแซมว่าสำหรับกบเองก็เป็นแฟนคลับพี่แซม ตั้งแต่เล็กๆ กบเชื่อว่าคนอายุ 40 แบบพี่ ไม่มีใครไม่รู้จักแซมยุรนันท์ ภามรมนตรี กบยังเคยพูดเลยว่า ถ้าเพลงที่กบชอบมาก ถ้านึกถึงย้อนไปที่เคยพูดถึงคือ เคหะสีแดง ซึ่งเป็นที่สุดของกบแล้ว ในช่วงยุคกบเด็กๆ แล้วกบดูละครเรื่องนั้นที่พี่แซมเป็นพระเอก กบเชื่อว่า ยุคหนึ่งคือ number one ของประเทศเรา ต้องยอมรับจริงๆว่าเป็นพระเอกที่เก่งรอบด้านในเรื่องของการแสดงสุดยอดมาก ในส่วนของการร้องเพลง เท่าที่ทราบก็เป็นเพลงประกอบละครส่วนใหญ่ ก็สุดยอดเหมือนกัน กบในฐานะแฟนคลับคนหนึ่ง ต้องขอบคุณมากๆที่พี่แซมให้เกียรติมาร้องให้ฟังกันสดๆตรงนี้ กบเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านที่เป็นแฟนละคร จะต้องทึ่งในเรื่องของการร้องเพลงของพี่แซมด้วยเหมือนกัน ซึ่งทางด้านของแซมก็ได้เอ่ยคำขอบคุณไปว่า ขอบคุณน้องกบจริงๆ สิ่งหนึ่งที่พี่ขาดอยู่ก็คือ ยังไม่เคยมีวาสนาได้เล่นละครกับกบสุวนันท์หลังจากที่กบได้ฟังประโยคดังกล่าว ถึงกับรีบยกมือไหว้ขอบคุณทันที พร้อมกับทิ้งท้ายว่า หวังว่าเราจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันนะคะ